สำหรับว่าวนะครับ เป็นว่าวนกยักษ์นะครับ ตัวใหญ่นะครับ ที่บอกนะครับ ติดธนูด้วยนะครับ ที่มันขึ้นไปบนฟ้าแล้วมันดังปูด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 เลยครับเนาะ <laughs> ลองดูนะครับ ว่าวันนี้จะขึ้นก่อนนะครับ ไปลุยครับ หนึ่ง สอง สามไป ไปเลยครับขึ้นแล้วครับ
เรียบร้อยครับ ปึ้ง เรียบร้อยครับ เมื่อกี้มันเกิดอย่างขึ้นครับ
สายมันสั้นนะ
หัวตั้งเลยครับ
มาดิ
เดี๋ยวแก้มือผมรอครับ
เอาไป
เทคสองครับเทคสอง เทคสองครับ นี่วาวอยู่พุ่นแล้วครับ ว่านะครับ
ตอนนี้ว่าวนกยักษ์ครับ ติดลมแล้วครับนะครับ อยู่ข้างบนนะครับ เสียงไม่ได้ยินนะครับเนาะ จริงมันดังนะครับนะปูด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 อยู่บนบนนะครับเนาะ นี่ครับ นี่ครับ ติดตอนนี้ว่าวติดลมบนแล้วครับ เดี๋ยวมันจะลากคนไปด้วยแล้วครับ <laughs> ลมมันพอมีนักครับ ขึ้นอยู่ครับลมแห้งอยู่ อ่าน ไปละขึ้นละดิมเดี๋ยว ไปละขึ้นละดอกไปแล้ว เด็ก ลมนั้นขึ้น ขึ้นบนละขึ้นละโอ้ โอ้โอ้บนละไปแล้ว ดู อ่าน
เอาครับลมหมดครับ
อ่า อย่า
เอาแล้วครับเอาแล้วครับ ยี่หายแล้วทุกผู้ชม
โอ้ยหนอ แห้ว
เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ
มันหมดลมแน่ลมมันบ่มีอ่ะลมมันหมดครับ ขึ้นจะดี โอ้ยไกลน่ะไปกิโลนะ ไป
ครับกูเอาต่อครับ
ไป
โอ้โห หัวไหเปียกหมด
โอเคครับ ไปมันต้องลมแห้งกว่านี้ครับเนาะวันนี้มันลมประมาณ สิบโมงปลายนะครับลมมันปอแท้แต่มาร้องพอนะครับ โอเคครับไปคนนะครับไปเก็บว่าวก่อนครับ